สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันที่ช่อง BBRun กับบีพาเที่ยวจีนนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ไทกูเป่ฝูชีนะคะ หรือในภาษาไทยนะคะ ก็เรียกว่าจุดพักรถนะคะไทกูเป่แล้วเมื่อคืนนะคะเราก็จอดรถนอนกันที่นี่นะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ทราบว่าบีกำลังเดินทางจากไหนไปไหนนะคะบีก็กำลังจะเดินทางจากปักกิ่งนะคะ ปลายทางนะคะจะไปที่คุนหมิงณตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ ฉานซี เฉิงนะคะ หรือที่ภาษาไทยน่าจะเรียกว่าบีก็ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะเป็นมณฑลซานซีไหมอ่ะน่าจะเป็นมณฑลซานซีนะคะ และเดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆไปดูบริเวณรอบๆตรงนี้เนาะของฝูของจุดพักรถตรงนี้นะคะ และเดี๋ยวบีจะพาเพื่อนไปดูกัน เมื่อวานที่เราเดินทางออกจากปักกิ่งนะคะ แล้วก็มาถึงจุดพักรถตรงนี้นะคะ เราก็ใช้ระยะทางในการเดินทางไป ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะคะ แล้วเวลาที่เราออกเดินทางท่องเที่ยวไกลๆนะคะ เราก็จะ ใช้ทางด่วนพิเศษเนี่ยเป็นหลักนะคะ เพราะว่าจะมีจุดพักรถที่สะดวกสบายนะคะ ข้างในก็จะมีน้ำร้อนให้เรากดนะคะ แบบฟรีๆนะคะ ให้เราใช้ได้แล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็มีร้านอาหารข้างในนะคะ ก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ทุกคนจุดพักรถตรงนี้เขาก็จะมีรูปปั้นด้วยนะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาจริงๆนะบีไม่รู้เลย แต่ว่าใส่โขเจ้าด้วย เอ้ย ใส่หน้ากากหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ ก็ เออ เรียกไม่ถูกอ่ะ ผมทรงแมนจูใช่ป่ะ แล้วก็ อะไรอ่ะ คือกังฟูใช่ป่ะ <laughs> เออ แล้วเขาก็จะใส่โขใส่โขเจ้ากัน เอ้ย ใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนเลยนะคะ เมื่อคืนตอนเข้ามานะคะ ตกใจเลยนะคะ คิดว่าทำไมคนเยอะแยะเลย อ๋อ ไม่ใช่ คือรูปปั้นนี่เองนะคะ ทุกคนก็จะใส่ หน้ากากอนามัยหมดเลยนะคะ เราจะไปคุนหมิงใช่ไหมคะ แต่ที่คุนหมิงเนี่ยก็ไม่น่าจะหนาวมากนะคะ แต่ที่เราเราซื้อถุงนอนนะคะ อันนี้มาใหม่นะคะ ไม่เหมือนกับรอบที่แล้ว อันนี้คือจะกันหนาวได้มากกว่าของรอบที่แล้วนะคะ ก็ เราซื้อมาใหม่เพราะว่าตอนระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงคุนหมิงเนี่ยนะคะ น่าจะหนาวมากนะคะ ถ้าเรานอนในรถเนี่ย เราก็เลยซื้อ อันใหม่มา สามารถที่จะ ป้องกันความหนาวได้อยู่ที่ประมาณถึงลบสิบองศานะคะ แต่ถ้าจะใช้แล้วให้รู้สึกว่าสบายจริงๆนะคะ แบบกำลังดีนะคะ อยู่ที่ลบสี่นะคะ อยู่ที่ลบสี่องศากำลังแบบสบายนะคะ ก็เราก็เลยถอยอันนี้มาใหม่ แต่ถ้าไปถึงคุนหมิงก็คงไม่ได้ใช้นะคะทุกคน ก็คงใช้ตอนช่วงแรกๆนี่แหละ เพราะว่าจีนทางตอนเหนือนี่ก็หนาวมากแล้วนะคะ อย่างเช่นเมื่อคืนก็สิบเอ็ดองศานะคะเพื่อนๆ ก็เลยเอามาเผื่อไว้ดีกว่า ในบางครั้งนะคะ เวลาที่เราออกเดินทางเนี่ย เราก็จะบางครั้งเราก็ฝากท้องไว้กับจุดพักรถนะคะ เพราะว่าที่จุดพักรถก็จะมีหลากหลายนะคะ อาหารให้เราเลือกทานนะคะ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่อยากจะทานที่จุดพักรถ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องเตรียมอาหารไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อเดี๋ยวพี่จะให้เพื่อนๆดูนะคะ ในตู้เย็นของพวกเรานะคะ นี่นะคะก็จะมีนมนะคะ แล้วก็มีนานาเห็ดเลยนะคะ เพราะว่าพวกนี้ที่บีซื้อเตรียมไว้มีแครอทนะคะ มีหัวไชเท้า มีฟัก แล้วก็มีอะไรอะที่เป็นแบบบัวบัวบีก็เรียกไม่ถูกภาษาไทยนะคะ แล้วก็ เอ่อสิ่งพวกนี้นะคะ แล้วก็จะเตรียมไว้เผื่อเวลาที่เราอยากกินแบบฮอตพอตแบบจีนนะคะ หรือที่ภาษาจีนเรียกว่าขัวกัวนะคะ แล้วเราก็ซื้อเอ่อพวกเครื่องเอ่อทำน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยเตรียมเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคะแล้วบีก็ซื้อจักรยานมานะคะ บีก็เอาเก็บไว้ ข้างหน้าแบบนี้นะคะ เวลาเรานอนแล้วก็จะต้องเอามาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาเราจะออกเดินทางแล้วก็จะต้องเอาจักรยานที่เพิ่งซื้อมา อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะทุกคนซื้อมาสองคันนะ เราก็จะ คิดว่ามันน่าจะได้ใช้นะคะ เวลาเราจะออกเดินทางเราก็จะต้องขนออกไปไว้ข้างหลังในรถตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ก็จะมีความเหนื่อยนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปขนกันก่อนดีกว่า เราถึงซื้อ ซื้อประเภทนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่า มันน่าจะไปได้ทุกที่อ่ะ ไม่รู้นะเดาเอาคือ เฮ้ยทุกคน ทุกคนคะแล้วเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนมาดูสภาพนะคะ เวลาที่เราไม่ได้นอนเนาะเราออกเดินทางนะคะ ก็จะเป็นสภาพนี้นะคะ ก็จะแบบแน่นๆหน่อยนะคะ ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะออกเดินทางกันต่อแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงใต้กันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ และเดี๋ยว สถานที่ต่อไปที่บีจะไปจอดรถนอนหรือสถานที่ต่อไปที่บีจะไปถึงนะคะบีก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆให้ได้ดูกัน ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่จุดพักรถอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ แต่ก็ยังเป็นจุดพักรถบนทางด่วนเหมือนเดิมนะคะ แล้วพวกเราก็รู้สึกว่าหิวแล้วนะคะ เราก็เลย จอดที่จุดพักรถนี้กันนะคะ แล้วเราก็ทำฮอตพอตจีนนะคะบีไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ ภาษาไทยอ่ะแต่ว่าก็เป็นถ้าเป็นภาษาจีนก็จะเรียกว่าขัวกัวนะคะ ก็แต่จะใช้แบบว่าเป็นตู้เป็นเป็นเหมือนตุ๋นเอาเป็นใช้แบบ หม้อแรงดันเอานะคะ ก็มันจะรวดเร็วดีนะคะ ไม่เสียเวลาค่ะ แล้วเดี๋ยวบีจะให้เพื่อนๆดูกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพื่อนๆว่า จะสุกแล้วยังนะคะ ปกติถ้าเราแบบว่าตุ๋นนะต้องต้องรอข้างบนแบบให้มันหมุนๆนะคะ แต่ว่าเราไปดูกัน ไหนใครใครก็ อ๋อที่นี่ อ๋อหายอยู่หายอยู่ชี่นะคะ แล้วก็เราจะมาเปิดฝาหม้อดูกัน ว่าเป็นยังไงนะคะ ว้า โอ้很香老公 <laughs> 会拉肚子吗？ <laughs> 哎，哎，这个叫什么呢？南瓜还是冬冬瓜？怎么样？ทุกคนเราไปกินข้าวกันดีกว่านะคะ อันนี้เป็น น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มขัวกัวนะคะ ซอสนะคะ老公这个是平常是北京人吃的还是中国北边？北边อันนี้ก็เป็นคนจีนทางตอนเหนือนะคะ เวลาเขากินขัวกัวนะคะ ก็จะกินกับ เอ่อ น้ำจิ้มแบบนี้นะคะ ทุกคน แต่บีไม่รู้จริงๆนะคะ ว่าเขาทำมาจากอะไรอ่ะ อืม ทุกคน ร้อนนะคะทุกคน อืม เวลาที่อากาศหนาวๆนะคะ แล้วกินอะไรที่มันร้อนๆอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกดีมากเลยนะคะทุกคน อืม
要酱吗？
อืม อืม ขอดู รสชาตินะคะ เอ่อ ที่เราเอามาทำหัวกัวนะคะ ก็จะแบบเผ็ดๆนะคะ เผ็ดๆ มีความเผ็ดนะคะ เผ็ดๆเค็มๆนะคะ หมาหมาล่าๆนะคะ ก็ เผ็ดๆชาๆ อืม อืม คือดีมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรา ทานอาหารกันเสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันต่อ แล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ก็ ขอตัวลาเพื่อนๆไปทานข้าวกันก่อนเนาะ และตอนนี้นะคะเราก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อแล้ว เพื่อนๆเห็นไหมข้างหน้าเมื่อกี้ชัดกว่าเนาะ มีพวกหมอกเต็มถนนเลยนะคะหมอกเยอะมากถ้ามองข้างๆนี่คือแบบ ปิดต้นไม้เลยนะคะมองไม่เห็นต้นไม้เลยอะข้างๆนี่เป็นต้นไม้เห็นไหม
西安三百五十七公里。
เชียน ทุกคนคะเนี่ยนะคะแสงไฟแบบนี้นะคะสมัยก่อนนะบีออกท่องเที่ยวบีก็คิดว่าเออเป็นแสงไฟแบบข้างหน้าน่าจะมีแบบเหมือนงานปาร์ตี้หรือว่ามีงานจัดแสดงอะไรกลางคืนสักอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ใช่นะคะก็จะมีตามประตูต่างๆนะคะเวลาที่แบบว่าในในในพื้นที่ที่มี เอ่อหมอกลงเยอะๆนะคะก็จะเป็นเหมือนไฟแบบนำทางหรือเปล่าอะหรือว่าเพื่อให้เรามองเห็นเส้นทางหรือว่าเป็นไฟให้เรารู้ตำแหน่งทางที่เราจะไปนะคะคิดว่านะคะเพื่อนๆ
下面是，
你加油吧。
哦对，加油，还是加油，加油。
และแล้วก็มาแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ น้ำมันจะหมดแล้ว
你看我。
ตอนนี้เราก็ถึงจุดพักรถแล้วนะคะทุกคน เราก็น่าจะนอนกันที่นี่แหละ
停了很多车呀，大车也很多，看，
โยเมีย
对，
โยกวย
嗯。
รถบรรทุกก็จะเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าพี่ๆเขาจะต้อง จอดพักรถกัน เฮ้ยไม่อยู่ที่ฟังอ่ะ ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็ ผ่านมณฑลShanxiนะคะมาถึงที่มณฑลShaanxiแล้วนะคะชื่อมันจะคล้ายๆกันนะคะ เอ่อแต่ว่ามันเป็นมณฑลที่ติดกันนะคะแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ยังอยู่บนทางด่วนเหมือนเดิมนะคะที่จุดพักรถที่มีชื่อว่า เฉิงเฉิงฝูอู้ชูนะคะก็คือจุดพักรถเฉิงเฉิงนะคะก็แล้วเดี๋ยวเนี่ยวันนี้นะคะก็เหนื่อยมากแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะขอตัวลาเพื่อนๆไปนอนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย